อันนี้ได้ยินมาเมื่อกี้ก็คือว่า แบบไม่ต้องปฏิเสธหรอกเหมือนกับว่าทุกคนในโลกเนี้ยต้องการเงินหมดเพราะว่าในหลวงแบบบังคับให้ต้องใช้เงินนะนึกออกปะคืออย่าปฏิเสธเลยว่าทุกคนนะต้องใช้เงินคือถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้คือเขาบอกให้พูดบังคับให้พูดว่า มันก็ไม่เชิงแบบอยากบอกอ่ะอันเนี้ยคืออยากบอกจากข้างในว่าไม่ต้องอายหรอกทุกคนอ่ะต้องการเงินหมดจริงแต่ด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองทุกคนเลยมันเหมือนว่าจะค้าขายจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหรืออยากจะพูดเพื่อจะให้ได้ตังค์เงี้ยมันก็มีหลายวิธีเงี้ยอย่างคนที่เป็นเหมือนฮัตโตะเงี้ยฉันขอยกว่าศิลปินบางท่านก็เกิดจากการลงทุนนะ ลงทุนลงแรงอย่างเฟสเฟ่อย่างเงี้ย ฉันคิดว่าแบบสื่อบันเทิงนะฉันสมัยก่อนนะฉันไม่เข้าใจว่าควบคุมอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยนะแต่ฉันไม่เข้าใจนะจุดนี้ <laughs> แต่ประมาณว่าจุดนี้คือเลียนแบบฉันด้วยไงฉันเลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องพูดคือฉันพูดในฐานะว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วเข้าใจไหมเหมือนกับว่ามันทรมานอ่ะคนที่เขาทรมานจากข้างในอ่ะคุณไม่เข้าใจหรอกคุณจะมาตัดสินจากคนเหมือนคนที่เป็นโรคอย่างเงี้ยทีนี้ฉันเลยเข้าใจว่า เอ๊ะถ้าเราแบบมันอยู่ได้ไงเข้าใจป่ะแบบ ฉันเคยคิดว่าฉันอยู่ได้อะไรเงี้ยถ้าฉันอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยคือฉันต้องการอยู่แบบสงบสงบไงบางทีคนเราแบบมันไม่ต้องการอะไรแล้วเข้าใจป่ะ มันก็นะ พูดยาก น่าเบื่อตรงที่แบบมันจะทรมานเนี่ยเวลาสลับวาระจิตหรืออะไรเงี้ยแต่ฉันรู้ว่าแบบถ้าฉันได้อะคือฉันพูดไม่ได้อะไรมากแต่ฉันบอกว่าฉันพูดแค่ว่า พวกเธอไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอด ถ้าฉันไม่ตายเธอก็ตายสิแบบนี้แต่ฉันไม่อยากตายไงเข้าใจปะ <laughs>